เริ่มต้นเลยแล้วกันสำหรับเรื่องที่สองผมฮะบ้านในซอยคือต้องบอกว่าเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักยี่สิบปีได้ครับก็จะมีพี่แจ็คเนี่ยแหละครับเขาก็จะเป็นนักดนตรีนะครับสมัยนั้นก็คือเริ่มเล่นอยู่แล้วเวลาที่เขาจะไปทำงานเนี่ยคือเขาจะต้องไปออดิชั่นทั่วประเทศไปตามร้านนู้นตามจังหวัดนู้นจังหวัดนี้
ค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะไปเล่นดนตรีแล้วก็ร้องเพลง
อืมอืม
อืม
ซึ่งพี่แจ็คเนี่ยเขาก็จะไปกับคนที่ชื่อตั้มชื่อเหมือนผมเป็นรุ่น
ครับ
ค่ะ
น้องเขาก็ไปกันทีนี้มีอยู่ทริปหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องไปที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานซึ่งต้องบอกว่าพอเขาเดินทางไปเนี่ยนะฮะไปถึงสักประมาณบ่ายสามฮะลงรถที่บขสหลังจากนั้นก็คือเดินทางต่อจากบขสเนี่ยไปที่ร้านช่วงประมาณสักบ่ายสามเนี่ยต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เขาจะออดิชั่นเนี่ยเขามาก่อนล่วงหน้าสองวันพอไปถึงที่ร้านเสร็จเขาก็ไปดูพวกเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อจะได้สร้างความคุ้นเคยว่าเดี๋ยวพอมาออดิชั่นจริงๆเนี่ยจะต้องทำอะไรเสียบกับแอมแบบไหนอะไรก็ว่าไปแต่ทีนี้ด้วยความที่เขาอาจจะแบบปุบปับทัวร์
อืม
ไปกับตั้มเนี่ยคือไม่ได้จองที่พักไม่ได้จองโรงแรมไม่ได้จองบ้านพักไว้ก็เลยอาศัยแบบว่าถามพวกนักดนตรีที่อยู่ที่ร้านเนี่ยว่าเออเนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยมันมีที่พักตรงไหนบ้าง
อืม
อืม
โรงแรมบ้านอะไรพอที่จะให้เช่าได้บ้างก็มีอยู่หนึ่งในทีมงานที่อยู่ที่ร้านเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะผมว่าคุ้นๆนะเห็นที่ไหนคล้ายๆเหมือนจะอยู่ใกล้ๆเนี่ยซอยแถวเนี้ยนะพี่ชื่อนี้ชื่อนี้เนี่ยตรงช่วงกลางซอยเนี่ยเขาจะมีป้ายติดเอาไว้หน้าบ้านว่าเป็นบ้านให้เช่าเดี๋ยวพี่ลองไปติดต่อดูแล้วกัน
อืม ค่ะ
อืม
นะครับพี่แจ็คเขาก็เลยถามว่าเอ๊ะต้องไปยังไงอะไรเงี้ยก็บอกว่าเดี๋ยวพี่นั่งรถกระป๋อไปข้างหน้ามันจะมีรถกระป๋อผ่านพอหลังจากที่เขาออกมาจากร้านได้เนี่ยนะครับช่วงนั้นประมาณสักหกโมงเย็นหกโมงเย็นช่วงปลายปีประมาณพฤศจิกายนนี่แหละครับหน้าหนาวมันจะเริ่มมืดโพเพแล้วถูกต้องหลังจากที่เขาโบกรถเนี่ยเข้าไปได้รถกระป๋อคันหนึ่งซึ่งเป็นคุณลุงขับก็ขึ้นไปแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปซอยนู้นนะซอยนี้นะลุงก็ขับรถพาทั้งพี่แจ็คแล้วก็ตั้มไป
มืดเร็วเออ
ครับ
ขับไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยไปถึงซอยซอยหนึ่งอย่างที่เขาบอกเอาไว้ให้มาส่งที่นี่ลุงเนี่ยจอดอยู่ที่หน้าซอยพี่แจ็คก็ถามอ้าวลุงจอดตรงนี้เหรอครับไม่เข้าเข้าไปส่งข้างในเหรอครับอ๋อมันมืดแล้วซอยเนี่ยหมามันเยอะ
อ
กลางค่ำกลางคืนเดี๋ยวขับเข้าไปหมามันเห่าชาวบ้านจะว่าเอา
ืม
อา
อืมอืม
อ่าเดี๋ยวน้องสองคนน่ะลงตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไปไม่ไกลไม่ไกลอยู่ในซอยนี่แหละอ่ะตัดสินใจทั้งพี่แจ็คแล้วก็ตั้มก็เดินลงไปหลังจากที่เดินมาปุ๊บเนี่ยผ่านช่วงปากซอยมันก็จะมีกำพงกำแพงเนี่ยนะฮะมีคนพ่นเอาไว้อะไรเงี้ยอะไรดุอะไรแต่มันมองไม่เห็นเพราะว่ามันมีหญ้าอะไรบางอยู่ก็เลยคิดว่าโอ้ยนี่ซอยเนี่ยหมาดุแน่นอนอย่างที่ลุงก็บอก
อืม
อืม
นะฮะก็เดินไปเดินไปได้สักพักปรากฏว่าไปถึงสะพานข้ามข้ามไปเสร็จเจอตรงปลายสะพานเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่อยู่ๆเขาก็กระโดดลงไปกระโดดจากสะพานลงไปข้างล่างเลยแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยพี่แจ็คเนี่ยเขาบอกว่าเขา ไม่ได้คิดถึงเรื่องผีหรอกเพราะว่าเป็นคนต่างถิ่นผู้ชายคนนั้นที่โดดลงไปอาจจะเป็นชาวบ้านอาจจะมาหาปลาตามแบบกิจวัตรประจำวันเขา
อืม
อืม
เสร็จแล้วพี่แจ็คกับตั้มก็เดินผ่านไปเดินผ่านไปได้สักพักก็จะไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งมีอายุแต่ว่าท่าทางลักษณะเนี่ยเหมือนคนสติไม่ค่อยดีครับ
ครับ
ค่ะ
กำลังนั่งคุยขยะนั่งยองกัดเยี่ยมกัดแยกอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยพี่แจ็คเห็นก็แบบโอ้ยเขาทำอะไรอยู่นี่ก็เลยเดินเบี่ยงออกมาเดินไปสักพักเกือบกิโลกว่าจะถึงบ้านที่ด้านหน้าบ้านเนี่ยเขียนว่าบ้านให้เช่า
อืม
อืม
หลังจากนั้นนะฮะเขาก็เลยเข้าไปติดต่อไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยพี่ครับผมจะมาเช่าบ้านมีคนแนะนำมาบอกว่าที่ซอยเนี้ยมันจะมีบ้านให้เช่าอยู่ผมก็เลยมาติดต่อผู้หญิงที่นั่งอยู่ก็บอกเต็มแล้วไม่มีห้องว่างพอพูดอย่างนั้นปุ๊บพี่แจ็คเขาก็แบบโอ้ยเฟลคุยกับตั้มโอ้กูเดินมาเป็นกิโลโดนลุงหลอกมาต้องกลับไปนี่ไม่ไหวเนี่ยโลนึงเนี่ย
อืม
อืม
ขณะที่กำลังบ่นผู้หญิงก็พูดเสริมขึ้นมาว่าเออแล้วพี่จะมาพักกันกี่วันคะ
อืม
พี่แจ็คเขาก็เลยหันไปในใจเขาก็คิดว่าถ้ามันไม่ได้พักที่นี่ก็ไม่เป็นไรเพราะดูจากบ้านแล้วเนี่ยลักษณะบ้านเป็นบ้านเก่ามาก
ไม่น่าอยู่
แล้วก็แบ่งซอยเป็นห้องห้องห้องเพื่อให้เช่า
ค่ะ
อืม
โทรมสุดๆก็เลยพูดกับผู้หญิงว่าเนี่ยผมก็มาจากต่างถิ่นไม่อยากออกมันเหนื่อยมันเดินมาไกลผู้หญิงเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ถ้าพี่พักอยู่แค่วันสองวันเนี่ย
อืม
ในบ้านมันจะมีอยู่ห้องนึงแต่ว่าที่ห้องเนี่ยมันจะไม่มีผ้าม่านนะพี่นะ
อืม
พี่ทนแสงไฟที่มันสอดเข้ามาตอนกลางคืนได้ไหมแสงจากกลางวันเวลาพระที่ส่องมามันอาจจะแสบตาเพราะมันไม่มีม่านนะอย่างที่บอกพี่แจ็คกับตั้มที่คุยกันไว้ว่าโอ้กูไม่อยากไปแล้วมันไกลเดินไปไปหาแล้วมันก็มืดแล้ว
อืม
ตัดสินใจนอน
ยอมทุกอย่าง
ยอมทุกอย่างผู้หญิงคนนี้ก็เลยนำไปพาขึ้นไปบนห้องปรากฏว่าพอขึ้นไปบนห้องเสร็จแล้วเนี่ยแว็บแรกที่เห็นเนี่ยพอเปิดประตูไปเฮ้ยห้องมันดูเหมือนมีการดูแลมันสะอาดมีคนมากวาดมาอะไรอย่างเงี้ยเออมีหน้าต่างแต่ไม่มีม่านซึ่งมองไปด้านซ้ายก็จะเป็นเตียงสองเตียงเตียงนึงเนี่ยติดผนังส่วนอีกเตียงนึงเนี่ยติดหน้าต่างหลังจากที่ดูแล้วเอาวะอย่างน้อยก็เป็นโชคดีวะห้องสะอาดน่านอนเขาก็เลยเอากุญแจให้แล้วก็เดินลงไปหลังจากนั้นนะทั้งสองคนเนี่ยด้วยความที่เดินทางกันมาค่อนข้างเหนื่อยล้าก็เลยไปอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วเนี่ยก็ลงมานอนที่เตียงโดยที่ทางด้านของคนชื่อตั้มเนี่ยนอนอยู่ฝั่งของข้างผนัง
ครับ
อืมค่ะ
ส่วนพี่แจ็คนอนอยู่ข้างหน้าต่าง
อืม
นะครับด้วยความที่เหนื่อยล้าเนี่ยพี่แจ็คเขาก็นอนนอนเคลิ้มไปเหมือนจะหลับนะครับแล้วก็พี่แจ็คเนี่ยเวลานอนเขาจะเป็นคนนอนตะแคงข้างอย่างนี้นะฮะเขาก็นอนไปก็พยายามหลับแต่เป็นอะไรไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าแปลกที่มันทำให้รู้สึกนอนไม่หลับเขาก็เลยจากที่ตะแคงอยู่ก็ลืมตาไปมองเพื่อนที่นอนอยู่เห็นว่าไอ้ตั้มเนี่ยมันเอาผ้าห่มคลุมโปงอยู่แล้วมองขึ้นไปเนี่ยมันเห็นพี่แจ็คเนี่ยเขาบอกว่าเห็นเงาเงาหนึ่งสะท้อนอยู่บนผนังที่มาจากตรงหน้าต่าง
อืม
เป็นรูปเงาคนผู้หญิงผูกคอตายพาดอยู่ที่ตรงผนัง
ครับ
อืม
นะครับอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกับหัวของไอ้ตั้ม
อ่
อืม
จากที่เขานอนตะแคงอยู่เขาเห็นปุ๊บโอ้ยด้วยความกลัวเขาก็หลับตาแล้วก็พยายามแบบพลิกมานิดหน่อยแล้วก็หลับตาอยู่นั้นดึงผ้าห่มมาคลุมด้วยความกลัวเอายังไงดีวะภาพที่มันเห็นมันตกลงคือมันเหนื่อยหรือมันยังไงมันภาพมันสร้างขึ้นมาในหัวหรือเปล่าวะปรากฏว่ากำลังคิดอยู่เนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือนแบบถ้าคนเราหลับตาเนี่ยถ้ามีอะไรมาลูบหน้าผ่านหน้าอะไรอย่างเงี้ย
า มันจะรู้สึกได้
มันจะรู้สึกเขารู้สึกเหมือนกันว่ามันมีอะไรผ่านหน้าลูบหน้า
ฮะ
อืม
เขาก็เลยเหมือนแบบค่อยๆลืมตามาปรากฏว่าภาพที่เห็นเนี่ยเป็นเท้าคู่หนึ่งกำลังแกว่งพอเขาเห็นอย่างนั้นปุ๊บโอ้ยสติแบบแบบเริ่มจะไปแล้วเนี่ยเพราะว่ากำลังพิจารณาว่าเอาวะเงาที่มันเห็นอยู่ตรงผนังเนี่ยมันคือเงาใช่ไหมแล้วที่อยู่เป็นต้นเงามันก็อยู่ไม่ไกลจากหัวกูแน่นอนเขา
เออ
อืม
เออ
ก็เริ่มแบบถอยอะไรอย่างเงี้ยด้วยความกลัวกะว่าเอาละเดี๋ยวกูจะต้องคุยกับไอ้ตั้มอะไรเงี้ยค่อยๆถอยค่อยๆถอยลูดไปลูดไปเรื่อยๆจนไปถึงปลายเตียงแล้วก็ลงไปข้างเตียงแล้วด้วยความที่กลัวสติสตังเริ่มจะไม่เหลือแล้วแต่ด้วยความที่แบบเฮ้ยเพื่อนกูยังนอนอยู่พยายามเรียกแต่
อืม
อ่า
เรียกแบบไม่กระโตกกระตากทำ ทำไอ้ตั้มจนตอนนี้พี่แจ็คอยู่ที่พื้นแล้ว
อืม ครับ
ปรากฏว่าอยู่ๆมันมีเสียงแชะแชะแชะเสียงไฟแช็กพี่แจ็คก็เลยหันไปมองกลายเป็นว่าไอ้ตั้มตอนนี้มันนอนอยู่ที่ใต้เตียงโดยที่จุดไฟแช็กแล้วสื่อด้วยสายตาว่า
กูอยู่นี่
กูอยู่นี่
อืมมันส่งสัญญาณบอกว่าอยู่ตรงนี้นะ
กูอยู่ตรงนี้
พูดไม่ได้
เออ
แล้วใครวะนอนอยู่บนเตียง
เอ้า
คุมโปงอยู่
ไม่ ไม่ใช่ตั้ม
เท่านั้นแหละพี่แจ็คก็โอ๊ยไม่ไหวแล้วโวยวายผีหลอกอะไรเงี้ยเอะอะโวยวายเอะตะโลจูงมือไอ้ตั้มวิ่งลงผ่านบ้านในบ้านตอนนั้นไม่มีคนอยู่เลย
ครับ
วิ่งผ่านออกมาปุ๊บกะว่าตอนเนี้ยกูไม่อยู่แล้วห้องเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าหรืออะไรค่อยกลับมาเก็บของแต่ตอนนี้ใจคือห่างบ้านนี้ให้มากที่สุดไปอยู่
อืม
เออ
ที่ไหนก็ได้ปากซองแหลบซอยก็ว่าไปจำจุดที่มียายคนหนึ่งสติไม่ดีเนี่ย
อ่าที่คุย
อ่า
คุยขยะอยู่ยายก็ลุกขึ้นมาขวางทางกลางขา
ขยะ เออ
แล้วก็มีเด็กทารกหลุดออกมาโอ
เอ้อ
ยพี่แจ็คแบบโอ้โวยวายจนแบบไม่ไหวแล้วเป็นอีกครั้งหนึ่งของพี่แจ็คที่เขาเล่าว่าภาพตัดเป็นลมสลบล้มตรงนั้นเลย
เออ
โอ้โห
เออเออ
พร้อมกับไอ้เจ้าตั้มก็แบบประคุมบอกเอ้ยพี่แจ็คพี่แจ็คสักพักภาพผ่านไปเขาฟื้นขึ้นมาเห็นว่ามีชาวบงชาวบ้านละแวกนั้นนะคงจะได้ยินเสียงเราเอตโลเลยกลัวผีอ่ะ
อ
อืม
ก็มาช่วยมาอะไรประคุมประคองก็เดินเอ้ยเจออะไรอะไรเงี้ยไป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 อยู่ข้างหน้าก่อนอะไรเงี้ยก็เดินพากันไปทั้งพี่แจ็คแล้วก็ตั้มเนี่ยเดินไปจนถึงประมาณว่าช่วงปากซอย
ืม
ครับ
มันจะมีร้านกาแฟอยู่แกไปถึงหน้าร้านกาแฟประมาณสักตีสี่ได้ตอนนั้นร้านกาแฟไม่เปิดมันจะเป็นร้านกาแฟแนวๆแบบชาวบ้านนั่งไปอยู่จนไปถึงเช้าหกโมงชาวบ้านก็เริ่มกลับเขาก็นั่งกันอยู่สองคนด้วยความที่บอกโอ้คนหัวลุกขนแขนลุกแบบสติสตังแบบเป็นคนต่างถิ่นที่เพิ่งมาวันแรกแล้วกูมาเจออย่างนี้แล้วกูจะไปไหนก็ไปไม่ได้เพราะไม่รู้จักที่ไหนเลยพอสุดท้ายก็เลยเอาวะรอร้านเปิดนั่งกินกาแฟก่อนเดี๋ยวค่อยคิดกันต่อว่าจะไปไหนหลังจากร้านเปิดช่วงหกโมงเช้าก็นั่งกันไปสักพักกินกาแฟปุ๊บมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้าร้านมา
ครับ
อืม
เป็นคุณลุงและเป็นคุณลุงคนเดียวกันกับที่เมื่อวานขับรถกระป๋อมาส่งพอสองคนนี้เห็นปุ๊บโอ้ยแทบจะเป็นคนเดียวที่รู้จักแล้วก็คุ้นเคยมากที่สุดณตอนนี้ก็เลยถามลุงเนี่ยเล่าให้ฟังว่ามันเจออย่างงู้นอย่างนี้ลุงก็ได้แต่แบบนั่งรับฟังอืมอืมแต่ไม่ตอบอะไร
อืม
นะครับซึ่งก่อนนั้นนะก่อนที่ลุงจะมาเนี่ยเขาก็ถามที่ร้านร้านก็นั่งแบบไม่มีใครตอบอะไรปรากฏว่าลุงบอกว่าไปเดี๋ยวพาไปส่งที่บ้านไปจะไปเก็บของใช่ไหม
อืม
อืม
อ่าก็ไปกินกาแฟเสร็จกันลุกขึ้นมานั่งรถรถกระป๋อทีนี้ขับเข้าซอยคำถามแรกเลยลุงบอกผมหน่อยเถอะว่ามันมันมีอะไรซอยนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
อ่า
แกบอกสั้นๆว่าซอยนี้ผีดุ ผี
<chuckles>
อืม
ดุจริงๆ
ครับ
ดูที่กำแพงดิแกก็หันไปที่กำแพงที่เมื่อวานมองว่า
หมาดุ
ซอยนี้หมาดุไปแหวกแหวกดูซอยนี้ผีดุมีคนพ่นเอาไว้จริงแล้วหลังจากนั้นขับรถกันไปสักพักจำสะพานได้ไหมวืดขึ้นไปพอถึงกลางสะพานก็มองเฮ้ยข้างล่างสะพานไม่มีน้ำเป็นคลองที่มันแห้ง
อะฮะ และไอ้ที่คนนั้นที่กระโดดจุ๋มอะ
อืมนั่นแหละยังเป็นปริศนาอยู่
ผ้าผุด อืม
อืม
แล้วก็ขับผ่านเข้าไปไปจนถึงบ้านเนี่ยแหละฮะไปติดต่อปรากฏว่าไปเจอน้องผู้หญิงก็จะเป็นเหมือนลูกจ้างเขาจ้างมาอะไรเงี้ยก็ไปแจ้งความจำนงจะออกอะไรเงี้ยเขาก็ขึ้นไปเก็บของให้แล้วก็คืนกุญแจพร้อมกับคืนเงินที่เช่ากลับมาด้วย
ครับ
ค่ะ
โอ้ทีนี้ด้วยความที่พอได้ของได้ของมาแล้วจะออกไปที่อื่นแล้วนะฮะเขายังคาใจอยู่ก็เลยถามถามลุงเนี่ยลุงผมขอเถอะไม่ไหวจริงๆลุงก็เลยเล่าให้ฟัง
อืม
ว่า บ้านเช่าหลังเนี้ยเคยเป็นของผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งนอกจากบ้านหลังนี้เนี่ยละแวกนี้ที่เป็นบ้านเช่าก็เป็นของเขาแล้วผู้หญิงคนนี้มีลูกด้วยกันสองคน ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งพี่ชายเป็นคนโต
อืม
นะครับช่วงที่ลูกชายเขาโตขึ้นมาเนี่ยลูกสาวโตขึ้นมาเนี่ยลูกชายเขามีแฟนและปรากฏว่าแฟนเขาเนี่ยท้อง
ครับ
อืม
ผู้ชายก็เลยพาแฟนเนี่ยมาไว้ที่บ้านแม่เนี่ยผู้ชายเนี่ยเขาก็ออกไปทำธุระต่างจังหวัดและด้วยความที่แม่เหมือนกับแบบเหมือนในละครอ่ะคอยเสี้ยมลูกสะใภ้อ่ะเนี่ยผู้ชายไม่ได้รักมึงหรอก
อื มอืมแม่ผัวลูกสะใภ้
คืออารมณ์แม่เกลียดเกลียดลูกลูก
อา
เออ
สะใภ้เขาไม่รักมึงหรอกเขาเดี๋ยวก็ทิ้งมึงสักพักผู้หญิงเขาเริ่มตรอมใจแล้วก็กลัวแบบเสียใจมากปรากฏ
ครับ
อืม
ว่าเขาตัดสินใจผูกคอตาย
โอ
โดย้ใช้ผ้าม่านในห้องที่บอกว่าไม่มีผ้าม่านนั่นแหละผูกคอตายแล้วหลังจากนั้นพอลูกชายกลับมาเขามาเจอสิ่งที่แม่ได้ทำไว้ก็เสียใจไม่รู้จะทำยังไงด้วยความที่รักเมียมากรักแฟนมากลูกในท้องอีกก็เลยตัดสินใจเดินไปที่สะพานแล้วก็โดดฆ่าตัวตายแล้วนอกไปจากนั้นก็คือเขาสงสัยว่าผู้หญิงคือใครคุณลุงนะฮะอันนี้จากปากเขาเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือที่เสียสติคุ้ยขยะก็คือแม่นี่แหละ
ครับ
แต่ณตอนนั้นนะคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่มีเงินสวยถึงแม้ว่า เสียลูกไปอาจจะสติสตังแบบ รับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเริ่มที่จะทำตัวแปลกๆกลายเป็นว่าเริ่มมีคนเข้ามาหาแม่
อืม
อืม
ก็คุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างอะไรเงี้ยฮะข่มขืนแม่
อ๋อ
จนแม่ท้อง
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
แล้วพอแม่ท้องเสร็จปุ๊บเครียดตรอมใจตายไปอีกคนหนึ่ง
อืม
อ
อื
ื
ม
ก็เลยเป็นสาเหตุว่าน่าจะเป็นทางด้านของยายที่คุ้ยขยะอยู่นี่แหละ
ม อา
อืม
สุดท้ายก็เหลือแต่ลูกสาวลุงเล่าให้ฟังว่าลูกสาวที่ที่ยังอยู่เนี่ย
อืม
ก็เหมือนแบบคอยดูธุรกิจแล้วก็ห้องเช่าของแม่พอได้เงินจากห้องเช่ามีคนมาเช่าเนี่ยก็เอาเงินไปให้ทำบุญให้พี่บ้างให้แม่บ้างประมาณนั้นนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมด
อืม อืม อืม
อังคารคลุมโปง